สวัสดีครับ พบอิศราเช่นเคยครับ วันนี้พามาดูโครงการ Mountain หก ครับ พามาดูลำรางครับ แล้วก็บ่อภายในแปลงครับ Mountain หก เนี่ยตั้งอยู่ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะครับ เพียง ห้าร้อย เมตรเองครับ ใกล้กับแยกสุพรรณิกาครับ เรามีลำรางนี้ลำรางนะครับ ลำรางทุกแปลงครับในนี้ เนื้อที่ในนี้สองไร่นะครับ ผมพามาดูบ่อ ที่ขุดไว้แล้ว ตัวนี้เป็นแปลงตัวอย่างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้แปลงด้านหลัง สำนักงานขายนะครับ ลูกค้าเลือกได้ครับ อยากได้บ่อหรือไม่อยากได้บ่อบอกได้ครับ ลำรางมีน้ำตลอดนะครับ นี่เลยครับ ลำรางในกว้าง สิบ เมตรนะครับ ลึกประมาณ สามเมตรครึ่งครับ อันนี้ถมแล้วบดอัดอย่างดีนะครับ ล้อมรั้วคอกม้าสีขาวครับ ในเนื้อที่สองไร่ครับ ลูกค้าไม่สะดวกซื้อสองไร่ก็ แบ่งได้นะครับ แบ่งได้ นี้โทรหาอิศราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ